I've been going to the places where we used to meet before, 'cause lately I've been feeling so confused. We've gone our separate ways and never see you face to face, but in my dreams I'm always running back to you. So tell me why I'm tripping over lines drawn.
ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราเหมือนเดิม
รายการ
Double N Channel
มันคือช่องเราไม่ใช่รายการงงละโอเค วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปเที่ยวเกาะล้านกันค่ะ2 วัน 1 คืน ตอนนี้เราอยู่ท่าเรือ
ใช่แหละ แหลมบาลีไฮ
เออ ใช่ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือสปีดโบ๊ทขึ้นไปกันค่ะ ตอนนี้เพิ่งซื้อตั๋วเรียบร้อย ไปกลับ 250 ค่ะ
เออ
ตอนนี้รอเพื่อนอยู่ เดี๋ยวเรา
ไป
ไป
เจอกันที่
นั่งเรือ เกาะล้านค่ะ บ๊ายบาย
I've been going to the places where we used to meet before, 'cause lately I've been feeling so confused.
เย้ในที่สุดเราก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะ ชื่อว่าโรงแรมอะไรนะ
วินค่ะ
สภาพคือไม่ได้เลยเพราะว่าฝนตกหนักมากแล้วก็เปียก ขึ้นเรือมาด้วยสภาพแบบนี้เหมือนลูกหมาตกน้ำดีๆนี่เอง ใช่ นี่เราก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะ บรรยากาศภายในโรงแรมแบบอาจจะแบบไม่ได้ใหญ่แต่ว่า น่ารักดี เดี๋ยวพอเราเช็คอินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาไปชม ในห้องเนาะว่าเป็นยังไง แต่ตอนนี้เดี๋ยวพาไปดูรอบๆของโรงแรมกันก่อนจ้า
Beside me on the beach that night, and when you say goodbye, you're still on my mind. Gotta find a way to stop thinking, even if you don't have feelings, my heart won't.
และตอนนี้เราก็กำลังจะไป
ตกปลากันค่ะ
ใช่ เรายังไม่ได้แนะนำสมาชิกในทริปเลยมั้ง
มึงว่าเสื้อเนี้ยน่ากินปะวะ
หน้าฉีก
แนะนำสมาชิกกันก่อนค่ะเฟรมแนะนำสมาชิก
คนแรกนะคะ เฟรม
เฟรมมากับปั้นค่ะ
ปาน เนท พัท และหมา
และ
และ พาน แล้วก็ฉันเองสวัสดีจ้า
ไปเติม
เดี๋ยว เราจะไป ไหนนะมึง
ไปตกปลาหมึก
ไปตกปลาหมึกไปตกปลาตกปลาหมึกกัน เดี๋ยวไปดูว่าเราจะตกได้กี่ตัว เขาบอกว่า
มีผู้ช่วยสองคน
ตอนนี้ก็คือมีกุ้งมังกร1ตัว
ใช่
แล้วก็ที่เหลือก็คือแล้วแต่ว่าเราจะตกได้ไหม
ที่เหลือก็คือว่ามึงจะหาแดกได้ไหมแค่นั้นละค่ะ
ก็คือมีเวลา4 ชั่วโมง เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะอิ่มไหม จะได้กินไหมก่อนมึง
4เหรอวะ2บ่าย 2ถึง4
อ้าวเหรอ
โมง
ไม่ใช่ถึง6 โมงเหรอ
บ่าย2 ถึง6 6เหรอ
4 ใช่
คือพระอาทิตย์ตกดิน
เดี๋ยวไป ขึ้นเรือกันค่ะ
Still need to recover from another lover. Would you be here for me? Never met your parents, not even your mother. But
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตกปลากันที่ของเกาะล้านสมายนะคะอันนี้ก็เป็นเรือ
ใช่
private เลย เรานั่งกันมา7คนเป็นตกปลาซาชิมิ ราคาอยู่
แล้วก็ปลาหมึก
5,000 เท่าไหร่สักอย่างเนี่ยแหละ เดี๋ยวขึ้นราคาให้
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยก็คือ เขาจะทำซาชิมิให้กินด้วย แล้วก็มีแถมกุ้งมังกร
มีกุ้งมังกรหนึ่งตัวใช่
ใช่แล้วก็พาไปดำน้ำเล่นพายเรือ
เออพายเรือเล่น surfboard อะไรอย่างเงี้ย
ประมาณ 4 ชั่วโมง
แล้วก็มีบริการถ่ายรูปให้ด้วยนะทุกคน
ใช่ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะตกหมึกได้กี่ตัว
เราจะตกได้ปลากี่ตัวด้วย เออ เดี๋ยวไปรอดูกันนะ
Yeah, she's what I need.
กูว่ากูไม่ได้กินหรอก เพราะว่ามันตกปลอม
Recover from another lover. You're my picture perfectly. Still haven't met your parents, but we hang with your
เย้ได้หนึ่งตัวแล้ ว
พี่เขาได้นะ
brother when he could use the company.
เป็นฝีมือของคุณพี่คน นี้
What should we do
มุมทำคอนเทนต์
tonight?
กับมุมตกจริง
What if this breaks your little heart and mine? What should we do?
ๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะสาก เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ เมื่อกี้ถามว่าอยู่เกาะอะไรมันบอกว่าอยู่เกาะล้าน ออกมาแล้วค่ะ <laughs> อันนี้อยู่ที่เกาะสากนะคะ น้ำใสมากเอาจริงๆนี่ คืออันเนี้ยจะไม่ได้เข้าไปในเกาะแต่ว่าจะดำน้ำอยู่แถวนี้ แล้วก็เล่นพายเรืออะไรประมาณนี้ เดี๋ยว ถ่ายรูปไปดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงพร้อมไหมคะเพื่อน
พร้อมค่ะ
Energy มาค่ะ
All I wanted was a bit of honesty, but you were fronting, you never really wanted me. When I asked you if you wanted to be more than friends, you went ahead and lied. Now I'm crashing, trying to get back on my feet, but it won't happen as long as you're still haunting me. So I'm writing all these songs to get you out my head, but the memories stay behind.
ขอบคุณค่ะ
So I'm writing all these songs to get you out my head, but my heart won't say goodbye.
โอ้ซาชิมิบนเรือนะคะ
น่ากินมาก
I've been going to the places where we used to meet before, 'cause lately I've been feeling so confused. We've gone our separate ways and never see your face to face.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กินข้าวกันจากที่ร้านมาเน่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่ร้านมาเน่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ร้านอาหารมันแบบว่าเหมาะกับการแบบนั่งชิลอะไรอย่างเงี้ย แล้วพวกเราก็อาหารคือมันรสกลางๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่ามาแวะเซเว่นกันต่อ
รู้สึกว่า
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปาร์ตี้กัน
ใช่ แต่ว่าร้านนั้นก็คือแบบวิวดีนะ
บรรยากาศดีใช่ แต่คือถ้าเกิดทุกคนอะมาเร็วแล้วก็จองตรงริมหาดได้มันก็จะดีไงแต่เราไม่ได้ที่ตรงริมหาด
ใช่ ได้นั่งในร้านนะคะ มันก็จะแบบร้อนๆนิดนึง
ใช่
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปปาร์ตี้กันต่อที่ห้องจ้า
เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้นิดนึง
อุปกรณ์พร้อม <laughs> แล้วเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้ครับ
บ๊ายบาย
The next day.
Morning ทุกคน
Morning
สวัสดีกับวันเช้าที่สดใส
สอง
<laughs> คนละคำเลย
ยังไม่ได้เตรียม
เราจะกำลังจะมากินข้าวเช้ากันนะคะ อันนี้ใช่โต๊ะเราหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เขาจัดไว้ให้ พรีเซนเตอร์มา
อื มน่ากินจัง
ก็จะเป็น อาหารเช้า
อุ๊ย
<laughs> อาหารเช้าแล้วก็มี
กูว่ากลับกล้องแล้ว
ข้าวต้มน้ำอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนกันนะเพื่อน
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปหาดชื่อหาดอะไรนะนิว
เทียน
หาดเทียนนะคะเราจะไปรอลุ้นกันว่าจะเจอห่านไหม
ใช่ เพราะมีห่านอยู่ที่นั่น เมื่อวานโทรไปบอกพี่หาดที่มีเป็ดใช่ไหมคะ ห่านหรือเปล่าคะน้อง <laughs> นั่นแหละ มีห่านอยู่ที่นั่น ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็น้ำทะเลจะสวยไหมนะจ๊ะ
ใช่นะแต่ว่ากินได้
We've gone our separate ways and never see your face to face, but in my dreams I'm always
ใช่ไม่ชอบพอ รู้ว่ามันไม่ดี
อร่อยไหม
running back to you. So tell me why I'm tripping over lines drawn between you and I. I feel
All the possibilities and everything I used to be out of reach.
อ่า
เปลี่ยนท่าค่ะ
Back where I started, empty-handed and heavy-hearted, hanging on to memories.
ตอนนี้นะคะเราก็มาคาเฟ่นะคะที่ชื่อว่าแฟตมาสับมารีนนะคะ
I've been going to the places where we used to meet before, 'cause lately I've been feeling so confused.
มารีนชั้น สอง
We've gone our separate ways and never see.
ตอนนี้นะคะแล้วก็จบแล้วกับทริปเกาะล้าน
เกาะล้าน เรากลับมาที่ท่าเรือบาริไฮแล้วใช่
ก็เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพแล้ว แล้วก็ต้องไปทำงาน
ใช่ก็จบคลิปตามเท่านี้แหละเพื่อนเพื่อนทุกคน
ใช่ลาไปก่อน
บายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย
อ่ะ
เฮ้ยทำไมทุกคนมันไม่ มันไอพรอยู่ไหนเนี่ย ไอพรบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
That night, and when you say goodbye, it's still on my mind.